สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ นายศศิพัฒน์พงษ์ประภาพันธ์หรือว่าการนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวทางการเมืองกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เนี่ยนะครับ ถึงผู้สมัครสสชุมพรเขตหนึ่งของพรรคก้าวไกลว่าชาวชุมพรคิดถูกแล้ว ที่กาพรรคประชาธิปัตย์ ถามคำเดียวนะถ้ามีคนแบบนี้มาเป็นผู้สมัครเขตบ้านมึง มึงกาไหม สมมุติถ้ามีผู้สมัครแบบนี้จากพรรคเพื่อไทยประชาชนจะรุมสาปพรรคทันที พรรคก้าวไกลเอาเด็กกระเลวกระราก มาลงสสได้อย่างไร เอาคนไม่มีการศึกษา ไม่มีการมีงานทำมาเป็นตัวแทนประชาชน พรรคก้าวไกล Move Forward Party คุณดูถูกประชาชนมากๆเลยนะ คนใต้เป็นคนเหี้ยไหมไม่รู้แต่ที่รู้แน่ๆคนใต้ไม่ใช่คนโง่ ไม่ต้องมาวิแคะโครงสร้างเศรษฐกิจเลยหรอกนายกจะเป็นใคร มีนโยบายอะไรการเมืองในสภาจะเป็นอย่างไรอยากทำการเมืองลองเดินไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบดูแลเอาใจใส่เข้าถึงหัวใจประชาชนหรือยังแค่นี้ทำไม่ได้ก็ไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์แทนเถอะ ได้มา สามพันห้าร้อยยี่สิบ คะแนนมากเกินไปแล้วนะ คนชุมพรที่กาเขาต้องกลืนเลือดยอมโดนล้อขนาดไหนที่เอาเด็กเมื่อวานซืนมาเป็นตัวแทนเขาน่ะอยากปฏิรูปอะไรกลับไปปฏิรูปการศึกษาตัวเองก่อนนะน้องนะ นี่แหละครับ นี่คือ เรียกว่าเป็นการบูลลี่กันเองนะครับบรรดากลุ่ม สามนิ้ว ถึงกับเหยียดพรรคก้าวไกล ส่งเด็กกระเลวกระรากลงสมัครสสชุมพร นี่แหละนะครับสสชุมพร เขตหนึ่งพรรคก้าวไกลที่ลงในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ก็คือนายวรพลอนันตศักดิ์นะครับซึ่ง แน่นอนครับ หลังจากที่แพ้การเลือกตั้งนายคนนี้ ก็ออกมา พูดเนี่ยนะครับ ในทางที่ ดูถูกดูแคลนชาวชุมพร ว่าไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยังคงเลือกพรรคประชาธิปัตย์ ก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ก็เช่นเดียวกัน หลายคนนั้นเนี่ยครับ ก็ไปลักษณะบูลลี่หรือว่าดูถูกเหยียดหยามคนใต้ ประนามคนชุมพรประนามคนสงขลาที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ยังคงเลือกพรรคประชาธิปัตย์ยังคงเลือกพรรคพลังประชารัฐคะแนนนั้นเทไปสองพรรคดังกล่าว ไม่เลือกพรรคก้าวไกล แต่ว่านี่แหละครับ ทางด้านการ นะครับหรือว่าศศิพัฒน์พงษ์ประภาพันธ์นั้น ชี้ให้เห็นว่าก่อนที่จะไปปฏิรูปคนอื่น ก็ลองปฏิรูปตัวเองซะก่อน ปฏิรูปการศึกษาตัวเองซะก่อน ก่อนที่จะมาทำการเมือง เอาละครับรอดูนะฮะว่าจะมีทัวร์ ไปลงการพงษ์ประภาพันธ์หรือเปล่า กับเรื่องดังกล่าวครับ